สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าเอียดพามาเดินเที่ยวในสวนนะคะ วันนี้มาคนเดียว มาเที่ยวเรื่อยๆ ไม่คิดว่าจะมาเจอ บอนสีเยอะแยะแบบนี้เลยค่ะทุกคนตามไปดูเลยไป มาเจอดง บอนสีสาวน้อยประแป้งนะคะสวยๆมากเลย วันนี้ป้าเอียดมาคนเดียวอยู่แถวแถวบ้านไม่ไกลนะคะเพราะว่าปีไหนหัวไปทำงาน ป้าเอียดหนัง ว่างๆก็เลยเดินเข้ามาในสวน เนี่ยเยอะแยะเลย เดี๋ยวจะเอาไป ปลูกไว้ที่บ้าน เนี่ยเนี่ย เห็นไหม อ่า เต็มหมดเลย เยอะแยะเลย เนี่ย มีลายสวยๆบอนสีอินเน่า เอ้ยไม่ใช่ค่ะบอนสีสาวน้อยประแป้ง เนี่ย มากับ ซ่องสุนัขนะคะ <laughs> พอป้าเอียดเดินออกจากบ้านก็ก็ตามมาแล้วป้าเอียดไปไหนก็ก็ไปด้วย จะไปตึงนะคะเพราะว่าถ้าป้าเอียดเดินก็จะไปทุกครั้งที่ป้าเอียดไป เนี่ยก็จะมาเฝ้าอยู่ เต็มหมดเลยเห็นไหม มีแต่สาวน้อยประแป้ง มีเยอะเลย อืม มีลายสวยๆ สีเขียว สีแดง สีขาว เต็มหมดป้าเอียดจะ ทำการไปเลย เอาไปปลูกที่บ้าน อืม เอา เนี่ย มีเยอะแยะเลย สวยๆด้วย เต็มหมดเลย ดงสาวน้อยประแป้งเลยวันนี้ป้าเอียดมาเจอ สวยไหมคะดูดู แหม แหมวันนี้ป้าเอียดก็ขุดไปแค่นี้พอนะคะ สาวน้อยประแป้ง วันนี้ป้าเอียดพาทุกคนมาเดินชมสวนกันค่ะแล้วก็ ป้าเอียดฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ป้าเอียดเล่นนายหัวยาได้ทำคลิปต่อต่อไปแล้วก็ที่ลืมไม่ได้คืออย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของนายหัวยาและป้าเอียดด้วยขอบคุณมากจ้าทุกคน